สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินผู้สูงอายุ 600 บาทที่ทางภาครัฐมีการโอนเข้าให้กับผู้สูงอายุในวันที่ 12 ถึง 14 กันยายน แต่ทีนี้หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะว่าไปเช็คเงินแล้วไม่เห็นมีเงินเข้าเลย และถ้าหากว่าเงินไม่เข้าต้องทำยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีคำตอบมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านได้รับทราบนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาทตรงนี้ มีการจ่ายเงิน 600 บาทให้กับผู้สูงอายุจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนที่กดเงินออกไปได้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้จะต้องแจ้งแบบนี้ก่อนค่ะ ว่าเงิน 600 นั้นเข้าให้จริง แต่หนึ่งเลยจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปก็คือเคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว รวมถึงผู้สูงอายุคนนั้นจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้จะไม่ได้รับเงิน 600 บาทในส่วนนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้หลายๆคนที่ไปกดเงินก็ต้องลองดูด้วยเลยว่าที่เราไปกดนั้นเรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไปรูดซื้อสินค้าเดือนละ 300 บาทหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าเดือนละ 300 หมายความว่าเราจะไม่ได้รับเงินในส่วนของ 600 ที่ได้รับในวันที่ 12-14 กันยายนนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ต้องแจ้งอีกเรื่องหนึ่งด้วยว่าสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่ที่เริ่มใช้ไปเมื่อวันที่ 1 เมษายนนะคะ คือสำหรับสิทธิ์รอบใหม่เนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็มีการประกาศผลออกมา มีการยืนยันตัวตนและเริ่มใช้สิทธิ์มาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 นี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เป็นผู้สูงอายุอายุเกิน 60 ปีจริง เคยได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจริง แต่ในรอบใหม่ที่เริ่มใช้ในวันที่ 1 เมษายนไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คือคนรุ่นเก่าที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้า แต่รอบใหม่นี้จะใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 600 นี้ คนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้าในรอบเก่าตรงนี้ก็ไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ คนที่ได้รับเงิน 600 บาทเมื่อวันที่ 12-14 กันยายนที่ผ่านมานี้ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป เคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้ ที่ใช้บัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการตรวจเช็คในรอบแรก แต่ถ้าหากว่าเราเข้าเกณฑ์ทุกอย่างใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้ แต่ไปกดเงินดูแล้วเงินไม่เข้าตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเงิน600บาทตรงนี้เนี่ยเข้าให้ในบัญชีธนาคารที่เราได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นะคะไม่ได้เข้าผ่านบัตรประชาชนนะคะเพราะว่าบัตรประชาชนจะไม่สามารถกดเงินสดออกมาได้นั่นเองและสำหรับใครก็ตามที่มีบัญชีแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนตรงนี้เงินก็จะไม่สามารถโอนเข้าให้ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุบางท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการผูกพร้อมเพย์ก็ต้องฝากลูกหลานช่วยเช็คดูให้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราไปทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทางธนาคารเขาก็ให้เราเปิดบัญชีอยู่แล้วในช่วงที่เราไปยืนยันตัวตนนะคะใครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการธนาคารก็จะจับเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้เลยเพราะว่าทางภาครัฐมีการแจ้งอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าถ้าหากว่ามีเงินอะไรที่โอนเพิ่มเติมก็จะโอนเข้าให้กับบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ก็ยังมีผู้สูงอายุหลายๆคนที่อาจจะไม่มีบัญชีหรือบางคนเป็นผู้พิการเป็นผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปธนาคารได้ง่ายๆเนาะก็เลยทำให้อาจจะยังไม่ได้เปิดบัญชีหรืออาจจะยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะตรงนี้ก็สามารถดำเนินการมอบอำนาจเพื่อที่จะให้เงินนี้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้นะคะเพียงแต่ว่าเมื่อเรามอบอำนาจแล้วจะต้องให้ทายาทไปติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยซึ่งตอนนี้ก็สามารถไปดำเนินการได้อยู่นะคะถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่เงินโอนเข้าแล้วในเดือนกันยายนก็คือ 12-14 แต่ถ้าหากว่าเงินเราไม่เข้า1เลยนะคะให้เราดำเนินการเช็คพร้อมเพย์ก่อนว่าพร้อมเพย์ของเรานั้นได้ดำเนินการผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชนไว้หรือยังคือบางคนอาจจะมีบัญชีแล้วจริงแต่ยังผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จตรงนี้ลองเช็คดูนะคะก็คือให้ลูกหลานเช็คให้ง่ายๆก็ได้ว่าลองโอนเงินผ่านเลขบัตรประชาชนของเราว่าเงินเข้าบัญชีไหมนะคะแต่ถ้าหากว่าบางคนไม่ได้มีแอปธนาคารก็ให้ลองไปติดต่อสอบถามที่ธนาคารที่เราคิดว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วนะคะแล้วก็ถามเขาเลยว่าบัญชีนี้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนหรือยังบัญชีธนาคารจะใช้เป็นธนาคารไหนก็ได้ทุกธนาคารนะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ถ้าไม่สามารถเดินทางไปที่ธนาคารได้ก็คือให้มอบอำนาจแล้วก็ไปดำเนินการที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังสามารถดำเนินการได้อยู่นะอ้อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคนที่เงินเข้าบัญชีให้ ในวันที่ 12-14 กันยายนตรงนี้นะคะจะต้องมีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนก่อนวันที่ 7 กันยายนถ้าหากว่าใครที่ผูกหลังวันที่ 7 คือบางคนที่เงินไม่เข้าอาจจะเพราะว่าเราผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จแล้วแต่ว่าบังเอิญไปผูกในวันที่ 8 9 10 11 ตรงนี้ก็เลยจะทำให้เงินไม่สามารถโอนเข้าได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราจะต้องเช็คตัวเราก่อนแต่สำหรับคนที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนหลังวันที่ 7 กันยายนแล้วเงินไม่เข้าบัญชีก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะเงินตรงนี้เนี่ยจะโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 6 ตุลาคมนั่นเองตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีนะคะก็สามารถดำเนินการได้เลยก่อนวันที่ 3 ตุลาคมเงินทั้งหมดก็จะโอนเข้าให้เราในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะส่วนอีกเรื่องนึงนะคะก็จะเป็นเรื่องของเงินเด็กแรกเกิดตรงนี้เนี่ยที่มีการเลื่อนจ่ายจากวันที่ 8 กันยายนซึ่งจริงๆแล้วเดือนนี้จะต้องมีการโอนเข้าให้ในวันที่ 10 แต่เนื่องจากวันที่ 10 กันยายนตรงกับวันอาทิตย์เขาก็เลยเลื่อนไปให้เป็นวันศุกร์ที่ 8 แต่พอถึงวันศุกร์ที่ 8 ปรากฏว่าผู้ปกครองไปกดเงินแล้วเงินไม่เข้าตอนนี้เนี่ยทางท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชานะคะก็ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วว่าเงินจะโอนเข้าบัญชีพ่อแม่ผู้ปกครองในวันที่ 18 กันยายนนี้แน่นอนนะคะและเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทตอนนี้ก็มีความชัดเจนออกมามากขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่มีการประชุมผู้บริหารกระทรวงการคลังก็ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 นะคะว่าใช้ผ่านแอปเป๋าตังแน่นอนแล้วนะคะจากที่ตอนแรกว่าจะใช้บล็อกเชนหรือจะใช้ในแอปอื่นๆตอนนี้ก็คือได้ข้อสรุปเนื่องจากว่าแอปเป๋าตังมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วก็สามารถนำมาต่อยอดได้เลยนะคะและสำหรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคมนั้นก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะคะและสำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ